สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับเรื่องราวของความฝันนั้นหลายคนก็คงเคยฝันว่าได้กินข้าวนะครับซึ่งการกินข้าวนั้นในความฝันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเรามาดูกันว่าฝันว่ากินข้าวในรูปแบบต่างๆนั้นจะมีความหมายและมีเลขเด็ดนำโชคที่แตกต่างกันอย่างกันบ้างไปฟังกันเลยนะครับกรณีที่1สำหรับท่านที่ฝันว่าได้กินข้าวกับเพื่อนนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนในปัจจุบันเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนคำทำนายฝันท่านก็จะบอกไว้ว่าจะได้โชคลาภจากคนที่ไม่รู้จักคนนี้จะมาทางทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ต้องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะต้อง ไปซื้อจากคนที่ไม่รู้จักที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็จะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับส่วนตัวเลขเด็ดเลขมงคลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการฝันว่าได้กินข้าวกับเพื่อนก็คือเลข0เลข2เลข4เลข6เลข94เลข389เลข529นะครับกรณีที่ฝันว่าได้กินข้าวหรือว่ารับประทานอาหารร่วมกับญาตินะครับทางฝั่งพ่อทางฝั่งแม่ลุงป้าน้าอานะครับมากันหมดส่งเสียงเจียวจ้าวนะครับส่งเสียงดังอย่างมีความสุขนะครับคำทำนายฝันแบบนี้เขาบอกไว้ว่าคิดหวังอะไรก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังทำอะไรมีโอกาสประสบผลสำเร็จแต่จะมีเรื่องหนักให้หนักใจนะครับแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากคนใกล้ตัวของเรานั่นเองนะครับเลขเด็ดก็ได้แก่เลข0 1 0 0 0 9 9 4 7 3 9 2 1 2นะครับกรณีที่ฝันว่าได้ไปรับประทานอาหารร่วมกับแฟนหรือว่าคนรักอย่างมีความสุขนะครับคำทำนายก็บอกไว้ว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภจากความเสน่หาก็คือมีคนที่นิยมชมชอบในตัวเรานำของมาให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองนะครับหรือว่าสิ่งอื่นก็ได้นะครับที่เกิดจากความเสน่หานะครับเลขเด็ดเลขนำโชคก็คือ2 6 7 8 4 9 8 4 8 9 4 1 6นะครับส่วนใครที่ฝันว่าได้รับประทานอาหารหรือว่ากินข้าวร่วมกับคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นสามีภรรยานะครับพ่อแม่ลูกฝันแบบนี้เขาถือว่าเป็นลางดีแน่นอนนะครับจะมีโชคลาภเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งโชคเหล่านี้ก็ไม่ได้มาจากไหนนะครับก็เกิดจากคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันว่ารับประทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัวก็คือ1 4 6 7 2 0 0 7 6 9 และ 61 นะครับสำหรับท่านที่ฝันว่ารับประทานอาหารเพียงคนเดียวหรือว่ากินข้าวคนเดียวเขาบอกไว้ว่าโชคลาภนั้นก็จะมาจากความเสน่หาเช่นเดียวกันนะครับแต่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะครับควรหมั่นดูแลนะครับคนในครอบครัวให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวได้นะครับเลขเด็ดก็ได้แก่ 3 2 4 3 6 7 8 4 5 4 7 และ 112 ส่วนใครที่ฝันว่ากินข้าวนะครับมีความอร่อยนะครับอร่อยมากๆนะครับ คำทำนายฝันท่านก็บอกไว้ว่าชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ มีอะไรใหม่ๆเข้ามามีความสุขมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดนะครับ เลขเด็ดเลขนำโชคก็ได้แก่ 2 4 1 7 6 4 6 8 5 6 5 4 5 2 2 7 8 2 นะครับฝันว่าพี่น้องชวนกันกินข้าวนะครับ ความฝันแบบนี้นะครับ ก็คือให้ระมัดระวังการถูกหลอกลวงนะครับ ทั้งจากคนที่เพิ่งรู้จักหรือว่าคนที่เราสนิทสนมด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้นอาจจะมาแสวงหาผลประโยชน์จากเราก็ได้ทำให้ต้องเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ ส่วนตัวเลขนำโชคก็ได้แก่ 1 2 4 5 6 4 4 9 0 8 และ 006 นะครับอันนี้ก็คือนะครับคำทำนายความฝันว่าเราได้รับประทานอาหารในรูปแบบต่างๆนะครับ พร้อมทั้งเลขเด็ดเลขมงคลนะครับ เพื่อให้ไว้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ